แล้วก็ไหนๆเราลืมมาแล้วนะครับ ผมก็เนี่ย ลูกสูบก็จะแบบ เป็นรอยเป็นฝุ่นเนี่ยถ้ากดกลับเข้าไปมันก็อาจจะมีแบบปัญหาแบบน่าจะรั่วซึมหรือมันไปทำให้ซีลรั่วอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะกดลูกสูบออกมาแล้วก็ล้างเลยดีกว่าครับ ในการกดก็เนี่ยครับ กดแป้นเบรก แล้วก็เนี่ยมันจะค่อยๆดันออกมา แต่ต้องเตรียม เตรียมน้ำอะไรมาล้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเบรกจะทะลัก แล้วเราก็ต้องรื้อชุดสีนะครับ เพื่อที่จะเปิดกระปุกน้ำมันเบรกครับ นี่ครับกระปุกอยู่ตรงนี้ วันนี้เราจะไล่ล้างระบบไปเลยครับ ถ่ายน้ำมันเก่าทิ้งแล้วก็เติมน้ำมันใหม่ไปเลย เพราะรถคันนี้ก็ น่าจะห้าหกปีแล้วมั้งครับ ออกมาได้ไหมเนี่ย ออกไม่ได้ด้วย ไม่ได้ก็ปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้ไป อืม น้ำมันเบรกมองไม่เห็นเลยครับ เราต้องลอง เปิดฝามาดูก่อนว่า ประมาณไหน ระวังน้ำมันเบรกกระเด็นนะครับ ทางที่ดีต้อง เตรียมน้ำมาล้างมัน อุ๊ย จริงๆด้วย เราต้องใช้น้ำแล้ว อื้อหือ แห้งเลยครับผม อ๋อ เมื่อกี้กดลูกสูบออกไปนี่หว่า ไม่เป็นไรครับ ไหนๆเราก็จะล้างระบบอยู่เลย โอเค แล้วตอนนี้เราก็จะมา กดลูกสูบออกครับ กดไปเลย หลุดแล้วครับ ตอนนี้ลูกสูบ แล้วก็น้ำมันเบรกก็จะ ออกมาโดยอัตโนมัติครับ ดูสภาพครับ ขุ่นคลักเลยครับ มีเป็นโคลนๆด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ต้องเตรียมน้ำมาล้างมันครับ เดี๋ยวมันกัดสี นี่ครับ เอาน้ำล้างไปเลยครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะใช้ อุ้ย เมื่อกี้นี่ผมลองดูสลักแล้วครับ ยัง ยังพอใช้งานได้ ยังใช้ได้อยู่ครับ ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นี่แล้วก็ล้างครับ ผมจะใช้ น้ำยาล้างเครื่องนะครับ ล้างมัน ล้างหมดแล้ว ก็แปรงสีฟันนะครับ ล้างไปเลย
พอนะ
พอแล้วครับ
อืม
นี่ครับ พอเราล้างสะอาดแล้วนะครับ เอามือลูบข้างใน แบบไม่ให้มีฝุ่นหรือเม็ดทรายอะไรนะครับ พอดูว่ามันสะอาดดีก็ ถ้ามีลมก็เป่าครับ แต่ผมไม่มีลมผมก็จะ คว่ำไว้ครับ รอมันแห้ง เรามาดูลูกสูบมันดีกว่าครับ นี่ครับ อันนี้คือส่วนปลายของมันอะที่ มันยื่นออกมานอกซีลนะครับ ก็จะมีเป็นแบบสนิมอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องล้างขัดให้เรียบร้อยครับ เริ่มครับ มีเป็นคราบสนิมอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ใช้กระดาษทรายครับ เบอร์พัน ขัดมันออก ถ่ายยัง
หายแล้ว
นี่ครับแล้วก็ขัดพวกคราบสนิมออกไปนะครับลองใช้มือลูบดูก็รู้สึกว่า ไม่ไม่ไม่ได้สะดุดเหมือนตอนแรกแล้วนะครับ เราก็จะขัดไปแค่นี้พอ แล้วเราก็เช็ดให้แห้งแล้วก็รอประกอบกลับครับ แล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวก็เช็ด ลูกสูบให้แห้งครับ มีผมหาเศษผ้ามาได้ก็เลยใช้ทิชชู่นะครับ โอเคลูกสูบแห้งแล้วแล้วก็ไป เช็ดใน ตัวปั๊มนะครับ ในปั๊ม เรารู้สึกว่ามันแห้งแล้ว นะครับ มันสะอาดแล้วไม่มีเศษไม่มีผงอะไรแล้ว เราก็จะดันลูกสูบกลับเข้าไปครับ ลูกสูบเราจะใช้จาระบีทาหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อการหล่อลื่น ไล่ๆไปเบาๆพอ แล้วก็ใส่นะครับ ดันเข้าไปเลย นี้ถ้าแบบมันยังดันไม่เข้าเราก็อาจจะ เพิ่มจาระบีไปหน่อยนึงครับ หรืออาจจะเอาจาระบีไปทาที่ ตัวซีลมันโดยตรงเลยก็ได้ครับ นี่ครับ เราจะกดมันไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณพอดีพอดีเลยก็ได้ครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเปิด ตัวแรกกะข้างล่างไว้นะครับ เบอร์แปดไม่มี แล้วตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาไล่น้ำมันเบรกใหม่นะครับ แล้วก็เติมไปที่ข้างบนก่อน ระวังอย่าให้หกนะครับ มันเบรกมันจะค่อยๆ เติมมาในระบบนะครับ ลอง นี่นะครับ มันมาออกนี่แล้วนะครับ เราก็ดูเนี่ย ถ้ามันไม่มีฟองอากาศก็ โอเค แล้วก็เราก็จะเอาสายเบรก ใส่ไปที่ตัวปั๊มนะครับ ก็จะมีแหวนสองตัว เดี๋ยวผมจะทำการไล่น้ำมันออกให้มันเยอะกว่านี้นะ แล้วก็ใส่นะครับ ตรงนี้จะมีแหวนทองแดงนะครับ ก็ ใส่เข้าไปเลย ต้องรีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเบรกมันจะกัดสีครับ โอเค เราจะขันแค่พออยู่ก่อน แล้วก็น้ำราดเลยครับผม ตอนนี้เราเปิด เอ่อ น็อตไล่ลมไว้นะครับ น้ำมัน น้ำมันเบรกจะล้นมาทางช่องนี้ครับ แล้วก็เอาน้ำราด นี่ครับ มันจะไหลมาแล้ว เราก็ ปิดได้แล้ว เตรียมตัว ไล่ลมกัน จากนั้นก็ขันน็อตอันนี้ให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการ เหยียบเบรกนะครับ ดูสังเกตที่ ลูกสูบนะมันจะเลื่อน เข้ามาหนีบ ตัวดิสนะ